มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พระสวดมนต์ให้พรญาติโยม โควิดก็กลัว หน้าที่ก็ต้องทำ เป็นอีกหนึ่งภาพที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ หลังจากที่ใน Facebook ของพระมหาไพวัน วรวัณโณได้มีการโพสต์ภาพของหลวงพ่อแต่งเต็ม สวมชุดป้องกัน PPE สีขาว ทับจีวร สวมหน้ากากแล้วก็สวมถุงมือ ปิดมิดชิดทั้งตัว กำลังให้ศีลให้พรประชาชนที่เดินทางมาทำบุญที่วัด ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะ และนี่คือภาพในโพสต์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมทำตามมาตรการป้องกันสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ งดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ